Z T V.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับ เอ และ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่บช่วงแรกกับ Z Street ในวันนี้กูรูยุทธและหนุ่มแอมยังคงอยู่ที่โอมากาเสะคา เขาจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไรนั้น ตามพวกเขาไปแซ่บกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วฮะ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu นะฮะวันนี้ผมสองคนนะครับ อยู่กันที่นี่ครับโอมาคาเสะคาสาขาบางใหญ่ครับ
ครับ
นี่ถ้าไม่บอกผมนึกว่าโชว์รูมรถป้ายแดงนะเนี่ย
ครับ
สวยมากๆพี่แล้วแต่ละคันนี่โอ้โหใหม่มากๆเลย นี่คือรถมือสองอะฮะ
ใช่ครับก็คือถ้าท่านผู้ชมนะครับมาเยี่ยมชมที่นี่ครับเขาจะเน้นว่าเป็นรถยนต์มือสองคุณภาพเยี่ยมซึ่งจะเน้นแต่แบรนด์ isuzu เท่านั้น
อ๋อ
แต่ในความเป็นแบรนด์ isuzu นั้นที่นี่มีรถหลากหลายรุ่นให้ท่านเลือก
ครับผม
เริ่มต้นตั้งแต่รถยนต์นั่งอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่ง
ครับ
รถยนต์นั่งสี่ประตูทั้งยกสูงแล้วก็ความสูงมาตรฐาน
ครับ
รถยนต์แบบตอนครึ่งตอนเดียวนะครับ แล้วก็พร้อมๆกับการจัดทรงแต่งซิ่งรถยนต์มือสองเป็นทางเลือกที่สำคัญอีกทางเลือกหนึ่งครับถ้าเราใช้เงินจำนวนเท่ากันไปซื้อรถใหม่ป้ายแดงเราก็ต้องมองดูว่าเราซื้อรถรุ่นใดได้บ้าง
ครับ
แต่พอเงินก้อนนั้นมาซื้อรถมือสองเงินก้อนนั้นดูใหญ่ขึ้นทางเลือกในการซื้อรถยนต์มีมากขึ้น
ครับ
ก็เลยจะเรียนว่าว่าที่โอมากาเสะคาบางใหญ่นั้นก็คือท่านสามารถที่จะเลือกดูรถได้หลากหลายสภาพใกล้ๆป้ายแดงก็มีรถยนต์บางคันเป็นรถสำรองการใช้งานอายุรถประมาณสักสิบห้าเดือนสิบแปดเดือน
อืม ครับ
หน้าปัดรถยนต์สี่สิบกิโลเมตรเอง
ไมล์เลขไมล์นะฮะ
ไม่แท้ๆครับ
โอ้โห น้อยมาก
พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับ
ครับผม
หรือเป็นรถทดลองขับไมล์น้อยนะครับซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่ามีการบ่งบอกถึงเกรดที่รถยนต์แล้วก็จะมีรถยนต์ที่อย่างเช่นนะครับเป็นรุ่นตกแต่งพิเศษมาจากโรงงานอย่างเช่น
ครับ ครับ
isuzu Mu X Onyx
ครับผม
มีรถยนต์ซึ่งตอบโจทย์การใช้งานครอบคลุมครบทุกด้าน
อืม
ทีนี้ถ้าท่านอยากจัดทรงอยากแต่งซิ่งอยากไปในแถวออฟโรดบอกทางนี้ได้
ครับ อืม
เขามีอุปกรณ์ตกแต่งเตรียมให้ท่านพร้อมแล้วแล้วก็สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ไปพร้อมๆกับอุปกรณ์ดังกล่าวได้ด้วยเช่นกัน
ครับ อ๋อ แต่ผมสังเกตเดินดูจะมีป้ายบอกอย่างเช่นมี เอ เอ เกรดนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
A บวก B บวก อะไรแบบนี้ นี่คือเขาก็แยกเกรดรถให้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ เขาให้คำจำกัดความแบบนี้ครับว่า
ครับผม
เอ เอ คือที่สุดละ
อืม
รองลงมาคือ A บวก
ครับ
แล้วก็ B บวกไล่ลงมา
อืม
เอ เอ ก็คือรถยนต์เนี่ยสีเดิมทั้งคันไมล์น้อยมากๆหลักหมื่นต้นหรือว่าต่ำกว่านั้นก็มีแล้วก็ผ่านการตรวจเช็คจากเครื่องมือที่เคยกล่าวในตอนก่อนๆไว้แล้วเพราะฉะนั้น
ครับผม
รถยนต์เนี่ยมีการตรวจเช็คทั้งหมดครบหมดแล้วก็มาบอกที่นี่ครับว่าท่านอยากได้ในส่วนของฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้ายที่เป็นแบบคาร์บอนหรือท่านอยากจะได้ชุดแต่งอะไรอีกล้อแม็กซ์ช่วงล่างจัดทรงโหลดเตี้ยถ้าเกิดท่านอยากสนุกกับการขับขี่โดยที่ใช้แรงม้าแรงบิดรอบเดิมครับแต่กดคันเร่งได้มันขึ้นเขาก็แถมคันเร่งไฟฟ้าจากทาง
อืม อืม ครับ
อี ซี ยู Shop ให้ด้วยเช่นกัน
นี่คือโชว์รูมขายรถมือสองนะครับแต่ถ้าหากว่าไม่บอกนี่เราก็นึกว่าโชว์รูมขายรถป้ายแดงเลยเพราะบรรยากาศต่างๆในการเดินดูรถเนี่ยไม่เหมือนทั่วๆไปนะความรู้สึกเหมือนโชว์รูมแล้วก็ติดแอร์กับบรรยากาศที่เรียกว่าน่าซื้อรถมากๆนะครับดูแล้วอบอุ่นนะครับแล้วก็
ครับ รถยนต์ใหม่ป้ายแดงใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
มีรถหลากหลายให้เราได้เลือกจริงๆฮะ
แล้วก็ที่นี่นะครับก็จะเน้นว่าการซื้อขายรถยนต์มือสองนั้นเขามีการรับประกันให้ก็คือหกเดือนหรือ
ครับ ครับ
หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแล้วแต่อะไรถึงก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็เพื่อให้ท่านมั่นใจได้ว่าเราซื้อรถที่เป็นรถคุณภาพ
ครับ
ท่านสามารถสมัครสมาชิกในส่วนของเว็บไซต์เขาแล้วก็ขอรหัสผ่านเพื่อที่จะ
ครับ
เจาะลงไปในรายละเอียดเลยครับว่ารถคันนี้ ทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรเขาตรวจเช็คตามระยะที่ศูนย์บริการมาตรฐาน isuzu ที่ใดมาบ้างเปลี่ยนอะไรมาบ้างนะครับปัจจุบันเลขไมล์เท่าไหร่ซึ่งเป็นไมล์ที่เป็นไมล์แท้
อืม ข้อมูลชัดเจนการันตีได้เลยนะครับอ่ะวันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วนะครับ
ครับ ครับ
Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ isuzu ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ